สวัสดีและทักทายท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ขณะนี้ สิบเอ็ดนาฬิกานะคะ เรารายงานบรรยากาศสดกันอยู่ที่ศูนย์รับเรื่องราวร้องทุกข์ทำเนียบรัฐบาล ซึ่งจะอยู่ฝั่งตรงข้ามกับทำเนียบรัฐบาลนะคะ วันนี้ค่ะคุณสิตานันท์สัตย์ศักดิ์สิทธิ์นะคะ ซึ่งเป็นพี่สาวของต้าวันเฉลิมสัตย์ศักดิ์สิทธิ์นะคะ ก็เดินทางค่ะมายังสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะ ที่เรากำลังอยู่ณขณะนี้ เพื่อที่จะยื่นหนังสือถึงเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีนะคะ เพื่อขอเสนอ ข้อเสนอแนะด้านสิทธิมนุษยชน ให้รัฐบาลพิจารณาดำเนินการในการแสดงความรับผิดชอบ กระตุ้นให้เกิดการตรวจสอบ ค้นหาความจริงนะคะท่านผู้ชมที่จะผลักดันให้เกิดมาตรการชดเชยเยียวยาผู้ถูกละเมิดและครอบครัว สืบเนื่องจากกรณีการบังคับให้ประชาชนคนไทยซึ่งเป็นนักกิจกรรมทางการเมืองสูญหายจำนวน เก้า กรณี อาทิ ต้าวันเฉลิมสัตย์ศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์นะคะ อาจารย์สุรชัยด่านวัฒนานุสรณ์คุณไกรเดชลือเลิศนะคะ คุณชัชชาญบุปผาวันสยามธีรวุฒิเป็นต้นนะคะท่านผู้ชม ก็ ตอนนี้ยังเป็นช่วงเวลาของการ เตรียม อุปกรณ์นะคะ เพราะว่าก็จะมีการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ด้วย ไม่ว่าจะเป็นหน้ากากของต้าวันเฉลิมนะท่านผู้ชม ก็ภายหลังจากรัฐประหารโดยคสชนะคะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ได้ประกาศให้นักกิจกรรมทางการเมืองไปรายงานตัวต่อคณะรัฐประหารดังกล่าวนะคะ แต่นักกิจกรรมทางการเมืองได้ลี้ภัยทางการเมืองไปอยู่ต่างประเทศ เพราะเกรงกลัวต่ออิทธิพลของรัฐบาลทหารในขณะนั้น แต่กลับปรากฏว่าผู้ลี้ภัยทางการเมืองกลับถูกจัดการจากเจ้าหน้าที่รัฐ โดยการบังคับให้สูญหายหรืออุ้มฆ่าผู้ลี้ภัยทางการเมืองอย่างทารุณโหดร้ายนะคะ ซึ่ง ไร้ซึ่งความเป็นธรรมนะคะ กรณีนี้ก็เลยมีญาติพี่น้องที่เขาออกมาทวงถามความเป็นธรรม ไม่ว่าจะเป็นศพที่ลอยจากแม่น้ำโขงจังหวัดหนองคาย สภาพศพที่มีลักษณะถูกกว้านท้อง ยัดแท่งปูน ถูกมัดมือมัดเท้า ซึ่งปัจจุบันไม่สามารถหาตัวผู้กระทำผิดได้นะคุณผู้ชมนี่ก็เป็นบรรยากาศก่อนที่จะมีการเข้ายื่นหนังสือถึงนายกรัฐมนตรีนะคะ ก็รอเวลาสักครู่นะท่านผู้ชมสำหรับต้าวันเฉลิมเองนะคะ ก็ถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจระบุว่าเป็นแอดมินเพจกูต้องได้หนึ่งร้อยล้านจากทักษิณแน่ๆนะคะ แล้วก็มีหมายจับคดีฝ่าฝืนการรายงานตัวคสชเมื่อปีสองห้าห้าเจ็ดนะคะ รวมถึงพรบคอม ตอนนี้ก็ น่าจะเตรียม เริ่มแล้วนะคะท่านผู้ชม ก็พี่สาวของต้าวันเฉลิมเดินทางมาถึงแล้วนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตขยับขากล้อง ฝากพี่แจง
คอฟอคอฟอมาแล้วผู้หญิง
ฝากไมค์ ฝากไมค์
คอฟอผู้หญิงเหรอคะ
เป็นคอฝอหญิงไปด้วย
ทำไมเตรียมทำอะไรอ่ะ
ผมติดไว้ตรงไหนได้ครับพี่ ตรงนี้เนี่ยไหม
มันบอกว่าใส่พี่ใส่เสื้อกลับด้าน
มี
กองร้อยฝากด้วยได้ไหมคะ
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
ติดติดที่เจนดีไหม
เขาเขาไปจำในห้องน้ำด้วย
ว่างฮะ ถ้าเป็นบุคคลที่สามต้องเป็นสองคนนี้ไม่ใช่ผมฝากเอาจอไป ถ้าเป็นบุคคลที่สามไม่
ขอบคุณค่ะ
โอ้โหไม่ประมาณนี้เลย
พี่เจนพี่หน่อยแล้ว
เดี๋ยวนะ พี่ถือหลายอย่างไม่ได้เว้ย
เรา
เออพี่พี่หน่อย
ค่ะ
เขาจะมาเมื่อไหร่
เอาแต่เรียกไหม
เขาจะไม่ต้องเฮ้ยพี่ฝากหน่อย
สวัสดีสื่อมวลชนทุกท่านนะคะ
สะพาย
วันนี้จริงๆเรามีนัดหมายกับ สสพรรค
เพื่อไทย
เพื่อไทยนะคะซึ่งก็น่าจะเป็นตัวแทนที่ดีของท่านนายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินนะคะแต่ว่า เนื่องจากว่า เหตุการณ์และเรื่องราวเกี่ยวข้องกับการอุ้มหายอุ้มฆ่านักกิจกรรม ในหลายปีที่ผ่านมาอาจจะยังไม่เป็นที่สนใจของ รัฐบาล นายกรัฐมนตรีแล้วก็ พรรคร่วมรัฐบาลพรรคหนึ่งนะคะ ก็วันนี้เราไม่ทราบว่าผู้แทนที่จะมารับ มาถึงแล้วหรือยังนะคะ อ๋อผอ.ศูนย์มารอรับแล้วนะคะศูนย์
ศูนย์
ค่ะ
ยังยัง
ยังยัง
พูดไปเลย
นะคะ ค่ะกำลังเดินเท้ามานะคะกำลังย่างเท้ามานะคะก็วันนี้พวกเราเป็นนักกิจกรรมนักสิทธิมนุษยชนนะคะแล้วก็เป็น ญาตินะคะแล้วก็เป็นคนทำงานเพื่อเรียกร้องความเป็นธรรมให้กับ นักกิจกรรมที่จะต้องลี้ภัยไปต่างประเทศนะคะในห้วงเวลาหลังรัฐประหารปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ปัจจุบันนะคะตัวเลขที่เราทราบและเป็นข่าวมีผู้ที่ถูกอุ้มฆ่าอุ้มหายไปทั้งหมดเก้ารายนะคะก็เป็นที่รับรู้กันว่ารายสุดท้ายที่เป็นความพยายามของญาติและนักกิจกรรมที่ต้องการให้เป็นกรณีสุดท้ายก็คือกรณีของนายวันเฉลิมศักดิ์ศักดิ์สิทธิ์นะคะเหตุการณ์ล่วงเลยมาแล้วสี่ปี เปลี่ยนรัฐบาลมาก็กำลังเป็นความหวังของประชาชนนะคะแต่ว่าวันนี้เราก็คงเห็นแล้วนะคะว่าความหวังของเราก็ลิบหลี่นะคะ พรรครัฐบาลนายกรัฐมนตรีซึ่งเป็นตัวแทนของพรรคเพื่อไทยก็ไม่ได้ประสงค์จะมาเผชิญหน้าหรือรับรู้ข้อเท็จจริงเกี่ยวข้องกับกรณีอุ้มหายทั้งเก้ากรณีนะคะแล้วก็โดยเฉพาะวันนี้เป็นกรณีที่ครบรอบสี่ปีของการบังคับให้สูญหายของนายวันเฉลิมศักดิ์ศักดิ์สิทธิ์นะคะ ถ้าดูที่ประวัติทุกคนก็น่าจะเข้าใจว่าทำไมต่อจากนี้เราจะต้องเดินทางไปที่พรรคเพื่อไทยนะคะ นะคะ
พูดไปเลยพูดไปเลย
ก็ วันนี้นะคะก็
ท่านนายกรัฐมนตรีติดประชุมครม.มอบหมายผมมารับหนังสือครับ
ค่ะ
ค่ะท่านท่านจะอยู่รับฟังเรื่องราวด้วยไหมคะหรือว่าท่านจะสรุปสรุป
สรุปสรุปสรุปได้สรุปสั้นๆแล้ว
สรุป
สั้นๆนะคะ
ก็เดี๋ยวผมรับหนังสือครับ
โอเคเอาสั้นขนาด
อ่า
<laughs> เอาสั้นๆมากเลยใช่ไหมคะค่ะค่ะก็ในห้วงเวลาหลังรัฐประหารนะคะตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด มีนักกิจกรรมหลายพันคนนะคะได้เดินทางหลบลี้หนีภัยจากภัยของการบังคับใช้กฎหมายของคสช.เนี่ยไปอยู่ในพื้นที่ต่างๆในต่างประเทศหลายประเทศนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งในพื้นที่ประเทศกัมพูชานะคะก็อยากจะให้ท่านนายกจริงๆมารับหนังสือด้วยตัวเองนะคะเพราะว่าพี่สาวของวันเฉลิมอยู่ที่นี่แล้วก็คิดว่าน่าจะมีเรื่องราวอะไรจะเล่าแล้วก็ฝากไปถึงท่านนายกนะคะ
สั้นๆนะครับ
ค่ะสั้นๆนะคะก็คือ ทุกท่านน่าจะทราบดีนะคะว่าตอนที่นายกรัฐมนตรีเศรษฐาได้
ครับ
ได้ขึ้นเป็นนายกได้บินไปที่กัมพูชาเราก็ทวงถามเรื่องนี้กันและแต่สิ่งที่เราได้จากรัฐบาลเพื่อไทยนะคะไม่ว่า หัวหน้าพรรคเพื่อไทยคุณอุ๊งอิ๊งหรือท่านเศรษฐาก็ ดูแล้วไม่ได้ใยดีกับการสูญหายของคนไทยอันนี้ไม่ใช่เรื่องของบุคคลนะคะเป็นเรื่องของคนไทยคนหนึ่งที่หายไปจากประเทศกัมพูชาดังนั้นสิ่งที่เรามาเรียกร้องเนี่ยก็คือว่าครบสี่ปีแล้วก็ยังเงียบหายไปเลยนะคะไม่มีสัญญาณตอบรับจากหน่วยงานไหนเลยแม้กระทั่งเปลี่ยนรัฐบาลซึ่งอ้างตัวว่าเป็นรัฐบาลของประชาชน เราก็หวังว่าในการยื่นครั้งนี้ครบรอบสี่ปีจะทำอะไรให้มันเป็นรูปธรรม
ยืนข้างๆ
เพราะว่าประเทศไทยมีพรบ อุ้มหายแล้วนะคะแล้วเมื่อไม่นานมานี้ก็มีอนุสัญญาที่ลงนามแล้วว่าด้วยความว่าด้วยการสูญหายระหว่างประเทศก็คือ ซี อี ดี อะค่ะในเมื่อรัฐบาลเซ็นลงนามแล้วก็กรุณาทำให้มันเห็นผลนะคะเป็นรูปธรรมไม่ใช่เฉพาะนามธรรมไม่ใช่เฉพาะวาทกรรมที่พูดไปเรื่อยนะคะก็ฝากด้วยนะคะว่าชีวิตคนไทยเก้ารายหายไปจาก ประเทศไทยแล้วก็กลายเป็นศพก็มีแล้วก็ยังสูญหายก็มีก็ฝากเรื่องนี้ไว้ด้วยนะคะอย่าให้มันเป็นแค่ลมปากนะคะ
ถือไม่สะดวก ค่ะ
ก็เดี๋ยว
ยื่นหนังสือ
ขออนุญาตอ่านรายนามผู้ถูกอุ้มฆ่าอุ้มหายทั้งเก้ารายนะคะนายอิทธิพลสุขแป้นหรือดีเจซุนโฮ นายวุฒิพงศ์กฎชะธรรมคุณหรือโกตีผู้ลี้ภัยในลาว นายสุรชัยด่านวัฒนานุสรณ์นายไกรเดชลือเลิศหรือสหายกาสลอและนายชัชชาญบุปผาวัน
ต้องให้เสียงดัง
สองกรณีคุณไกรเดชกับคุณชัชชาญเนี่ยเราพบว่าเป็นศพลอยน้ำนะคะมาติดที่ฝั่งไทยน่าจะมีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในประเทศลาวในที่ที่พวกเขาลี้ภัยอยู่นะคะ ต่อมาเป็นกรณีของสยามธีรวุฒิ ชูชีพชีวสุดและกฤษณะทัพไทย รายสุดท้าย วันนี้ครบรอบสี่ปีนะคะคุณวันเฉลิมศักดิ์ศักดิ์สิทธิ์ ข้อเรียกร้องที่องค์กรสิทธิมนุษยชนแล้วก็ญาติผู้สูญหายเนี่ย ไปลงรับให้เลยใช่ไหมคะเอิญจะต้องใช้อ่านก่อนนะคะ ข้อเรียกร้องนะคะ ขอให้ ท่านในฐานะนายกรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องกับการรับผิดชอบการดำเนินการด้านสิทธิมนุษยชนในประเทศไทย และเป็นตัวแทนของพรรคเพื่อไทยในการจัดตั้งรัฐบาลหนึ่ง ขอโทษสาธารณะหรือที่เราเรียกกันว่า Public Apology ซึ่งเป็นวิธีการและก็เครื่องมือทางสังคมอย่างหนึ่งเพื่อให้เกิดการยอมรับ ว่าการบังคับให้สูญหายเกิดขึ้นจริงแสดงความสำนึกรับผิดประกาศเจตจำนงว่าจะมีความรับผิดชอบทางการเมืองและดำเนินการทางด้านกระบวนการยุติธรรมซึ่งสอดคล้องกับทั้งกฎหมายพระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามการทรมานและการอุ้มหายและข้อพันธกรณีที่เกี่ยวข้องกับระหว่างประเทศนะคะ ข้อที่สองกระตุ้นให้เกิดการตรวจสอบค้นหาความจริงกรณีการกระทำให้สูญหายการกระทำให้สูญหายทั้งเก้ากรณีเกิดในยุครัฐบาลคสช.ซึ่งปัจจุบันเป็นรัฐบาลประชาธิปไตยหวังว่านะคะเอกสารหลักฐานพยานทั้งหลายน่าจะยังอยู่ในการครอบครองของสำนักนายกรัฐมนตรีอยู่ในฐานะที่เป็นสำนักงานหลักของการบังคับใช้กฎหมายนะคะก็ขอให้มีการ ตรวจสอบข้อมูลข้อเท็จจริงนะคะเจ้าหน้าที่รัฐใดจะเดินทางออกนอกประเทศในช่วงโควิดคิดว่าสำนักนายกน่าจะมีข้อมูลอยู่นะคะ ต่อมาขอให้การสืบสวนสอบสวนข้อเท็จจริงเกิดขึ้นจาก political will หรือความมุ่งมั่นทางการเมืองของรัฐบาลชุดนี้นะคะเพราะมีความชัดเจนและเป็นที่ยอมรับกันนะคะรวมทั้งกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติกำลังจะมีการเปิดเผยรายงานการตรวจสอบการละเมิดสิทธิ์ของทั้งเก้ากรณีในวันที่สิบมิถุนายนสองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ดนะคะที่สำนักงานกรรมการสิทธิมนุษยชนเราจึงได้มาพบท่านก่อนเผื่อท่านจะเตรียมความพร้อมนะคะในการ รับผิดชอบต่อสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นกับรัฐบาลที่แล้วแต่ก็สำนักนายกรัฐมนตรีเหมือนกันเนี่ยนะคะก็ต่อมาถ้ามีการยอมรับความจริงเปิดเผยข้อเท็จจริง ร่วมมือในการสืบค้น เราก็จะ อาจจะนะคะได้มาตรการเยียวยาผู้เสียหายที่เป็นญาติของ บุคคลที่ถูกอุ้มหายทั้งเก้าและมีการนำผู้กระทำความผิดไม่ว่าจะระดับใดนะคะเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมนะคะหลายๆเรื่องอาจจะต้องออกเป็นมติครม.หลายๆเรื่องอาจจะเป็นคำสั่งนายกรัฐมนตรีก็ฝากให้ทางสำนักนายกรัฐมนตรีตัวแทนตรงนี้รับหนังสือของทั้งคุณจิตานันท์แล้วก็ของมูลนิธิแล้วก็ นำเรียนท่านโดยด่วนนะคะซึ่งวันนี้เป็นวันที่สำคัญมากขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ
นี่เรียนฉบับนี้เรียนท่านนายกนะครับ
ค่ะ
เรียนท่านนายก
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
อันนี้
ครับเรียบร้อยครับ
อันนี้ของ อันนี้เรื่องนโยบายแล้วก็คำขอโทษนะคะ
เรื่องนโยบาย
โปรแกรมต่อไป
โอเคนะเรียบร้อยนะครับตอนนี้ผม
ค่ะ อันนี้อันนี้อันนี้เอาเดี๋ยว แบบนี้ค่ะ
นี่นะ
ค่ะ
อ่าแล้วท่านคุย
ไปเลยไม่ฟังผมพูด
เดี๋ยวผมไปตรงที่นี่ ยื่นตรงนี้
โอเคได้
ครับ
อ่าพอดีไป
อันนี้
ขอบคุณมากนะครับ
เพียงไปไปตาม
สัมภาษณ์ในโอกาสนะครับ
ขอเบอร์ติดต่อไว้ได้ไหมคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวเจ้าที่เขาให้เบอร์ผมบอก ตามเดี๋ยวนะ
คือ
พูดต่อเลย
กรณีผู้ถูกอุ้มหายทั้งเก้ารายนะครับเกิดขึ้น ในช่วง สมัย รัชกาลที่สิบในยุคที่ รัฐบาลประยุทธ์จันทร์โอชาบริหารงานราชการแผ่นดินนะครับ เราขอตั้งข้อกล่าวหา ว่ารัฐบาลประยุทธ์ จันทร์โอชาเกี่ยวข้องกับการอุ้มหายทั้งเก้ารายนะครับด้วยเหตุที่ผู้ลี้ภัยทั้งเก้ารายนั้น ถูก ดำเนินคดีโดยคสช.ซึ่งทำการรัฐประหารในปีห้าเจ็ดและคนเหล่านี้ลี้ภัยจากการเมืองอันเนื่องมาจากความเป็นเผด็จการของคสช.ในยุคนั้นนะครับเพราะฉะนั้นเราขอตั้งข้อกล่าวหาไว้เลยนะครับว่าการอุ้มหายเกิดขึ้นในช่วงของรัฐบาลประยุทธ์จันทร์โอชา ดังนั้น เราเห็นว่าเป็นอาชญากรรมของรัฐโดยตรงนะครับ โดยเหตุนี้นะครับเราขอเรียกร้องมายังรัฐบาลปัจจุบัน ถ้ารัฐบาลยังเพิกเฉย ไม่ดำเนินการใดๆที่จะดำเนินคดีหรือสอบสวนให้พบข้อเท็จจริงว่าการอุ้มหายเกิดจากอะไรนั้นเราก็จะถือว่ารัฐบาลชุดนี้เป็นอาชญากรรมของรัฐเช่นเดียวกันกับรัฐบาลประยุทธ์จันทร์โอชานะครับความแตกต่างระหว่างรัฐบาลประชาธิปไตยกับเผด็จการอยู่ตรงนี้อยู่ตรงที่เขาใส่ใจไหมที่จะ ดำเนินการเพื่อให้เกิดความเป็นจริงและคืนความยุติธรรมให้กับผู้ลี้ภัยที่สูญหายทั้งหมดนะครับเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเหตุร้ายเช่นนี้อีกนะครับวันที่สิบเมษายนนะครับก็จะมีการ
มิถุนา
มิถุนา
วันที่สิบ
สิบมิถุนา
มิถุนาอาทิตย์หน้า
มิถุนายนสองห้าหกเจ็ดนะครับจะมีการเสนอข้อเท็จจริง
จากกรรมการ
ที่กรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาตินะครับหรือกสม
เวลา
ได้สอบสวนสืบสอบเรื่องราวทั้งหมดของผู้อุ้มหายนะครับได้ข้อสรุป ที่ชัดเจนอยู่ประการหนึ่งคือการอุ้มหายเป็นฝีมือของ
เจ้าหน้าที่รัฐ
รัฐนะครับไม่ใช่เป็นการกระทำของเอกชนนะครับแต่เป็นการกระทำของรัฐเพราะฉะนั้นตรงนี้ขอให้ทุกท่านติดตาม รายงานของกสมด้วยนะครับในวันที่สิบมิถุนายน
ค่ะที่ตอนบ่ายค่ะ
สองห้าหกเจ็ดนะครับเวลาบ่ายโมงที่สำนักงานคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติศูนย์ราชการอาคารบี
งานกับ เดี๋ยวเราไปไหนต่อ
นะครับและหลังจากนี้
ค่ะ ค่ะก็หลังจากนี้นะคะเนื่องจากว่าการทำงานของวันเฉลิมตลอดมานะคะรวมทั้ง ตั้งแต่ที่เขาอพยพไปอยู่ที่ประเทศกัมพูชานะคะแล้วก็มีความชัดเจนนะคะว่าอาจจะมีนะคะบทบาทที่เกี่ยวข้องกับพรรคเพื่อไทยนะคะแล้วก็การที่วันเฉลิมมีพาสปอร์ตเป็นชาวกัมพูชาในห้วงเวลาที่ลี้ภัยเนี่ยเราก็เห็นถึงความสำคัญของวันเฉลิมนะคะโดยเนื้อหาแล้วเนี่ยเราก็อยากที่จะไปสอบถามทางพรรคเพื่อไทยว่ามีข้อมูลข้อเท็จจริงที่เกี่ยวข้องกับบุคคลที่ทำงานให้กับพรรคในหลายๆมิติหรือไม่อย่างไรนะคะเพราะว่าจริงๆเราก็คิดมานานแล้วแต่ว่าก็เก่งๆไม่กล้าไปนะคะก็หวังว่าเพื่อนๆสื่อมวลชนจะติดตามแล้วก็ช่วยกันทวงถามไม่ตายด้วยนะคะ <laughs> ก็เจอกันที่พรรคเพื่อไทยเวลา
กี่โมง
บ่ายโมงครึ่งนะคะขอขอปิดการแถลงการแถลงข่าวไว้ตรงนี้นะคะขอบคุณค่ะ
บ่ายโมงครึ่งนะคะ ตรงนี้
ไม่ตายพอดีเลยนะคะ
ไม่ไม่
<laughs> ขอบคุณค่ะ
ออกไหม
ฮัลโหล
อ่ะ
อ่ะขอคุยต่ออ่ะได้ค่ะได้ได้ได้
อ่ะอ่ะคุยต่ออ่ะมา อ่ะมา อ่ะจะเผยแพร่อะไร
ขอเรียนให้สื่อมวลชนทราบนะครับคุณวันเฉลิมเป็นบุคคลที่นิยมชมชอบพรรคเพื่อไทยเป็นอย่างยิ่งนะครับ
นางแบกค่ะ
แล้วก็
<laughs> อ่ะ
เป็นคนหนึ่งที่
สาม
อยากให้คุณปู นายกยิ่งลักษณ์ได้กลับประเทศไทยด้วยนะครับและการต่อสู้ของวันเฉลิมนั้นก็ เกิดขึ้นจนกระทั่งต้องลี้ภัยทางการเมืองไปนะครับ
ขออัน
เพราะฉะนั้นจึงมีความสำคัญกับพรรคเพื่อไทยมากตอนบ่ายขอเชิญไป
ขออันหนึ่ง
เชิญทุกคนนะคะ
พบที่พรรคเพื่อไทยด้วยครับ
ได้ครับ เมื่อกี้พอดีผมเห็น reaction ของทางเจ้าหน้าที่รัฐเขาดูแบบรีบเร่งมากเลย
อ่าฮะ
คืออย่างฐานะของพี่เจนอย่างเงี้ยในฐานะพี่สาวของคุณต้าวันเฉลิมที่ เรียกว่าถูกบังคับสูญหาย พี่เจนรู้สึกไงบ้าง
ครับผม ก็รู้สึกถึงความไม่จริงใจของของเจ้าหน้าที่รัฐนะคะว่าคือเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ เราร้องทุกข์มาเป็นเวลาสี่ปีแล้วก็ยังไม่มีความคืบหน้าอะไรแล้วเจ้าหน้าที่รัฐก็ทำให้เราเห็นว่าเขาไม่ได้ใส่ใจและสนใจประเด็นนี้อย่างจริงจังอะค่ะ
สำหรับพวก
แล้วพี่เจนมี movement อะไรต่อไหมครับหลังจากนี้
ก็เดี๋ยว movement หลังจากนี้ใช่ไหมคะไม่ใช่วันนี้เนาะก็เดี๋ยวเรารอว่าอย่างที่บอกว่ากสมเปิดเผยรายงานก่อนแล้วหลังวันที่สิบมิถุนายนนะคะเราก็ไปไปไปตามกันได้นะคะเพราะว่ามันเป็นทั้งหมดเก้ารายที่เปิดเผยพร้อมกันแล้วก็อย่างที่พี่บอกว่าของพี่มี
วันที่สิบมิถุนายน
movement อะไรต่อก็หลังจากนี้ก็จะมาดูเรื่องของ ซี อี ดี ที่ไทยลงนามในอนุสัญญาว่าด้วยคนหายระหว่างประเทศว่าเราจะทำอะไรต่อได้มั่งเพราะว่าตอนนี้เท่ากับว่าอนุสัญญามีทั้งประเทศไทยทั้งประเทศกัมพูชาก็เดี๋ยวเรามาคุยกันเรื่องนี้ต่อค่ะ
พี่เจนครับสี่ปีแล้วเป็นยังไงบ้างครับสำหรับเหตุการณ์การอุ้มหายตอนนี้มันมีอะไรคืบหน้าไปบ้างครับ
ก็ถ้าถามว่าฝั่งเรื่องของเขาเรียกว่าอะไรล่ะข้อมูลข้อเท็จจริงหลักฐานเราก็ให้หน่วยงานของรัฐไปหมดแล้วแล้วก็หลังจากนี้พี่คิดว่าจากที่เราได้รวบรวมแล้วเก็บมามันก็คงไม่มีไม่มีอะไรหลงเหลือแล้วหลังจากที่เราเก็บมาค่ะก็เหลือแต่เจ้าหน้าที่รัฐไทยนี่แหละรัฐบาลไทยนี่แหละแล้วก็รัฐบาลเศรษฐารัฐบาลของพรรคเพื่อไทยเนี่ยจะทำอะไรหลังจากนี้เราเราต้องจับตาดูเขาอะค่ะ
ยังหวังไหมครับเพราะว่ารัฐบาลคสชในตอนนั้นเองก็มาเป็นรัฐบาลผสมในยุคปัจจุบัน
หวังเรื่องของความเป็นธรรมเหรอคะก็ถ้าถามอะ ตอนแรกเลยที่รัฐบาลเพื่อไทยได้เป็นจัดตั้งรัฐบาลเราก็มีความหวังนะแต่พอนานไปนานไปหลังจากที่เราเห็นเอ่อ เขาเรียกว่าอะไรล่ะ การบริหารประเทศหรือเอ่อการที่เขาให้ความเป็นธรรมกับนักโทษทางการเมืองมันไม่มีเลยซึ่งเขาอิงแค่คนคนเดียวที่เขาพากลับบ้านแล้วเขาก็อำนวยความสะดวกและความยุติธรรมมีกับคนนั้นคนเดียวทำให้เราเห็นหลายๆอย่างเราก็ หวังไหมมันไม่ได้หวังอะไรแล้วแต่เราต้องสู้ต่อไปเพราะว่าอย่างที่เราบอกว่าเราเห็นกรณีของน้องบุ้มซึ่งเป็นกรณีที่จุดประกายที่เราต้องมาทำเรื่องนิรโทษกรรมด้วยเรายังมีนักโทษทางการเมืองอีกหลายคนที่รอเราอยู่แล้วถามว่าถ้ารัฐบาลไม่ทำ ประชาชนไม่ทำพวกเราไม่ทำจะมีใครทำพี่ก็หวังว่าอยากจะให้ทุกคนนะคะตื่นตัวกับเรื่องนี้ด้วยเรื่องอุ้มหายเรื่องนิรโทษกรรมแล้วก็เรื่องที่เด็กๆติดคุกในเรือนจำทั้งๆที่ยังไม่ได้ตัดสินนะคะแล้วก็ อำนวยความสะดวกความเป็นธรรมให้กับคนคนเดียวเนี่ยเราต้องจับตามองนะคะแล้วก็วันที่สิบแปดมิถุนายนเนี่ยก็ช่วยกันจับตามองเขาด้วยนะคะว่าการที่ นักโทษชายทักษิณจะโดนคดีไหมหรือจะเป็นยังไงหลังจากนี้เรามันเป็นการเมืองที่เราต้องติดตามอะค่ะ
ที่ ตลอดเอ่อขอถามในฐานะพี่สาวครับตลอดสี่ปีที่ผ่านมาที่ตามหาน้องแล้วก็เรียกร้องในเรื่องนี้ครับอยากให้พี่เจนพูดอะไรกับสื่อหน่อยครับตลอดสี่ปีที่ผ่านมาที่ต่อสู้เพื่อน้องชายครับ
ถ้าถามว่าตลอดระยะเวลาสี่ปีที่ผ่านมานะคะมัน มันลำบากสำหรับสำหรับเราซึ่งเป็นผู้หญิงตัวคนเดียว แล้วก็ ลำบากสำหรับ หลาย ๆ เรื่องนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรู้สึก การงานความท้อกับที่เราต้องเจอกับรัฐบาลที่ไม่แยแสประชาชนซึ่งเราเดินทางไปร้องทุกหน่วยงานของ ที่ในไทยอ่ะแทบจะพูดง่ายๆนะคะทั้งประเทศไทยแล้วเนาะ แม้กระทั่งกัมพูชา มันมันก็ไม่ได้รับ อะไรเลยอ่ะมันทั้งเหนื่อยทั้งท้อแล้วก็ ทั้งหดหู่แล้วก็สิ้นหวัง จะพูดยังไงดีว่าทุกอย่าง ที่เขาทำกับน้องเรามันไม่ใช่เพียงแต่น้องเราหายมันยัง มีอะไรหลายๆอย่างที่ตกทอดมาถึงครอบครัวเราถึงพวกเราแล้วก็ อันนี้ก็ไม่ใช่เฉพาะพี่คนเดียวเนาะหลายๆคนแม้กระทั่งเก้าคนที่ ที่พ่อเขากลายเป็นศพแล้วก็หลายๆคนที่ยังไม่พบเหมือนกัน ก็ ทุกคนในครอบครัวก็คิดว่าเหมือนกันเป็นทรมา เป็น พี ที เอส ดี แล้วก็ จะพูดว่าใช้ชีวิตอยู่อย่างมีความสุขไหมมันไม่มีสักวันหรอกที่มีความสุขแม้กระทั่งเราดูคลิปเก่าๆเราเห็นของน้องเรา เราคุยกับคนในครอบครัว มันก็ยังยังมีความรู้สึกทรมานอยู่เหมือนเหมือนเดิมอะครับ ก็อยากจะฝากถึงรัฐบาลด้วยนะคะว่าเลิกซะค่ะเลิกการอุ้มหายเลิกการทรมานคนอื่นเลิกการบังคับให้คนอื่นสูญหายตามที่ใจตัวเองอะค่ะ
ขออนุญาตเพิ่มเติมเกี่ยวกับพรบ ป้องกันการทรมานและอุ้มหายนะคะ หลายๆคนอาจจะกำลังติดตามเรื่องการจับกุมผู้ต้องหาตามหมายจับแล้วก็หนีคดีที่ประเทศอินโดนีเซียนะคะ ก็อยากจะเล่าให้ฟังว่าจริงๆแล้วก่อนการ บังคับให้สูญหายของกรณีวันเฉลิมอะค่ะ มีการติดตามวันเฉลิมตามหมายจับอย่างเป็นทางการของเจ้าหน้าที่รัฐไทยอยู่ด้วยนะคะและถ้าสามารถติดตามได้เพราะวันเฉลิมจริงๆแล้วก็อยู่ในประเทศกัมพูชาโดยไม่ได้ ปกปิดนะคะ หลายๆฝ่ายทราบว่าวันเฉลิมอยู่ในกัมพูชา หากแต่เพียงเจ้าหน้าที่รัฐได้ปฏิบัติตามกฎหมายอย่างที่ทำกับนักโทษที่หนีไปอินโดนีเซีย วันเฉลิมก็จะไม่เป็นผู้ถูกบังคับให้สูญหายนะคะ เราจะมีการนัดหมายไปรับวันเฉลิมไม่ว่าจะเป็นที่กองปราบที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ หรือที่สำนักงานอัยการหรือ ดี เอส ไอ อะไรก็แล้วแต่ แต่มันไม่เป็นเช่นนั้นนะคะสำหรับ เก้า กรณีที่ผ่านมา การที่มีพรบป้องกันและปราบปรามการทรมานและการบังคับให้สูญหายเป็นเพียงมาตรการป้องปรามกฎหมายที่สามารถบังคับใช้ได้ก่อนหน้านี้ก็พึงกระทำได้นะคะ ก็คืออยากจะให้เพื่อนๆแล้วก็พี่ๆทุกคนนะคะ เข้าใจว่าจริงๆกฎหมายมีไว้ปกป้องคุ้มครองประชาชนทุกคนนะคะ ที่จะได้รับการปฏิบัติเช่นเดียวกันกับนายทักษิณหรือกรณีที่เกี่ยวข้องกับ ใน แป้งนะคะ แต่ว่าผู้อุ้มหาผู้ที่ถูกอุ้มหายทั้งเก้ารายกลับไม่ได้รับการปฏิบัติตามกฎหมาย เช่นเดียวกันนะคะ จริงๆสามารถกระทำได้นะคะ แล้วก็วันนี้เวลา ห้าโมงเย็นนะคะที่ บี เอ ซี ซี จะมีงานเสวนานะคะ เกี่ยวกับเรื่องการบังคับให้สูญหาย พันธกรณีของรัฐไทยกับ กลไกระหว่างประเทศนะคะ แล้วก็ตามพรบป้องกันและปราบปรามการทรมาน เพื่อให้เป็นตัวอย่างว่ามีเหตุการณ์เหล่านี้เกิดขึ้นแล้วแม้ว่าจะเกิดขึ้นก่อนการบังคับใช้กฎหมาย ก็ยังมีผลที่จะทำให้เกิดการสืบสวนสอบสวนแล้วก็เยียวยานะคะ ก็พบกันที่ทางตรงพรรคเพื่อไทยนะคะขอบคุณมากค่ะ
เพื่อไทย บ่ายโมงครึ่งนะคะค่ะขอบคุณค่ะ ของใครอันไหน
เต็มไปหมดเลยตรงไหนของใครต้องมาเอาเอาเองนะคะ
อันไหนของใคร อันไหนของใคร
ใช่
ได้ครับ
ขอบคุณค่ะ
แล้วของใครอีก
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ก็สำหรับการยื่นหนังสือถึงนายกรัฐมนตรีนะคะที่ศูนย์รับเรื่องราวร้องทุกข์ก็เสร็จสิ้นไปแล้วซึ่งคุณสิตานันท์พี่สาวของต้าวันเฉลิมก็บอกว่าก็ไม่ได้มองเห็นถึงความจริงใจในส่วนของทางเจ้าหน้าที่ที่เมื่อสักครู่ก็รีบมารับหนังสือแล้วก็รีบไปนะคะแต่อีกสักครู่ สิบสามนาฬิกานะคะพี่สาวของต้าวันเฉลิมนะคะคุณสิตานันท์จะเดินทางไปยังที่ทำการพรรคเพื่อไทยตรงถนนเพชรบุรีนะคะเพื่อไปยื่นหนังสือถึงพรรคเพื่อไทยในกรณีสี่ปีการถูกบังคับให้สูญหายของต้าวันเฉลิมนะคะท่านผู้ชม ก็เดี๋ยวอีกสักครู่เราตามไปดูสถานการณ์กันที่พรรคเพื่อไทยต่อนะคะกับการมายื่นหนังสือเรียกร้องแล้วก็เร่งรัดให้เกิดความคืบหน้าในกรณีถูกบังคับให้สูญหายของต้าวันเฉลิมสิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์นะคะซึ่งก็วันนี้ สี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครบรอบ สี่ ปีแล้วนะคะท่านผู้ชมที่ก็ไม่รู้ว่าตอนนี้คือพูดง่ายๆว่าถ้า ถ้าไม่อยู่แล้วร่างของต้าอยู่ที่ไหนอะไรอย่างไรนะคะซึ่งทางครอบครัวเขาก็ยังต้องสืบเสาะกันต่อไปนะคะแล้วก็วันที่ สิบ มิถุนายนจะมีการแถลงที่กสมนะคะในส่วนของความคืบหน้าของต้าวันเฉลิมนะคะท่านผู้ชมก็เน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งสำหรับต้าวันเฉลิมนะคะเขาก็เป็นนักกิจกรรมนักเคลื่อนไหวเนี่ยแหละค่ะแล้วก็ เป็นถูกกล่าวหาถูกตำรวจระบุว่าเป็นแอดมินเพจกูต้องได้ร้อยล้านจากทักษิณต่อมาก็ถูกออกหมายจับคดีฝ่าฝืนคำสั่งการเรียกไปรายงานตัวของคสช.เมื่อปี ห้าเจ็ด นะคะรวมถึงพรบคอมด้วยนะคะ หลังจากนั้นต้าก็ลี้ภัยไปอยู่กัมพูชาแล้วก็วันที่ สี่ มิถุนายนต้าก็สูญหายไปโดยข้อมูลสุดท้ายจากการรับรู้ของคนใกล้ชิดก็คือคุณสิตานันท์สัตย์ศักดิ์สิทธิ์พี่สาวเล่าให้ฟังว่าขณะที่กำลังสนทนากับน้องชายทางโทรศัพท์ในช่วงเวลาประมาณ สิบหกนาฬิกาสามสิบห้านาทีของวันที่ สี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สักพักได้ยินเสียงปั้งคิดว่าวันเฉลิมโดนรถชนก่อนได้ยินเสียงน้องชายตะโกนว่าหายใจไม่ออกหายใจไม่ออกก็ แล้วหลังจากนั้นก็มีการตัดสายไป นี่คือเสียงสุดท้ายที่พี่สาวได้ยินจากน้องชายนะคะ ว่าหายใจไม่ออกหายใจไม่ออกนะคะ ก็วันนี้ครบรอบสี่ปีจากการถูกบังคับให้สูญหายของต้าวันเฉลิมนะคะ ก็ต้องมีการติดตามกันต่อไปรวมถึงกรณีอุ้มหายบุคคลอื่นๆด้วยไม่ว่าจะเป็นอาจารย์สุรชัยแซ่ด่านนะคะท่านผู้ชม แล้วก็ประมาณ สิบสามนาฬิกาเดี๋ยวเราไปเจอกันที่พรรคเพื่อไทยกับกรณีของต้าวันเฉลิมสิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์นะคะ ช่วงนี้ขออนุญาตลาไปก่อน สวัสดีคุณจีนค่ะ สวัสดีคุณวิมลพันธ์ สวัสดีคุณปู่เกตแก้วนะคะ คุณพลาสติก คุณจิมมี่ค่ะ ทักทายท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะคะ คุณแอนนา คุณโอบิวานค่ะ เดี๋ยวบ่ายโมงเราไปเจอกันที่พรรคเพื่อไทยนะคะ ตอนนี้ขออนุญาตเดินทางก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ